เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆครับคุณผู้ชม Vios ตัวท็อปสุดสีขาวๆแบบนี้ฮะ Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับเลขไมล์แค่ 89,000 โลคุณผู้ชมฟรีดาวน์เอาไปผ่อนเลย 6,700 คลิปนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพให้คุณผู้ชมดูรายละเอียดของตัวรถชัดๆว่ามีตำหนิติเตียนมาตรงไหนหรือเปล่ามีชิ้นงานตรงไหนที่จะต้องเก็บงานเพิ่มเติมไหมอะไรไหมคุณผู้ชมจะได้เห็นรถตัวเองเนี่ยที่แบบว่าสภาพแรกรับก่อนที่จะปรับสภาพเป็นแบบไหนสวยงามแค่ไหนได้ดูกันผ่านคลิปนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 คุณผู้ชม Vios 1.5 รุ่น High ป้ายแดงเนี่ย 798,000 นะครับวันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700 ใครสนใจตามไปดูคลิปให้จบนะครับไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือ2ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2พบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ สีขาวๆสวยๆแบบนี้ ล้อแม็กลายใบพัดที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ เรากำลังอยู่กับ Toyota Vios 1.5 รุ่น High ครับ ปี 2019 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ รุ่น High แม็กขอบ 16 และเป็นลายใบพัดแบบนี้สีขาวหายากด้วยคุณผู้ชม แล้ววันนี้ราคามากับเลขไมล์มาแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับเลขไมล์อยู่ที่ 89,000 โลคุณผู้ชมกับราคาที่ตั้งขายเพียง 399,000 ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนเลย 6,700 นะฮะฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับยอดจัดนะคุณผู้ชมยอดจัดคันนี้เรียกว่าราคากลางแล้วกันราคากลางที่ธนาคารให้นะครับ 500,000 บวกนะครับ 500,000 กว่านะที่ธนาคารให้นะครับแต่วันนี้เพชรยนต์เราขายเพียง 399,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจอยู่นะฮะดูคลิปนี้ต่อให้จบเหมือนเดิมครับผมรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมรายละเอียดหัวน็อตเม็ดอาร์คจุดต่างๆที่จะต้องดูสำหรับรถยนต์ว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าผมให้ดูกันผ่านคลิปนี้เลยนะครับกับรายละเอียดรถทะเบียนนี้ฮะ8กไก่วแหวน1690ครับคุณผู้ชม Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับรถหน่วยงานครับคันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรฮะข้อดีของรถหน่วยงานคือเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลนะครับก็มีประวัติศูนย์ให้ตรวจเช็คได้ปกติเลยทั่วไปนะครับข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย คือมันเป็นข้อกำหนดในสัญญาของเขาอยู่แล้วว่าเอารถไปใช้เนี่ยคุณต้อง เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือทุก 6 เดือนนะครับเป็นข้อบังคับพอครบหมื่นโลปุ๊บเขาจะเรียกรถไปเข้าศูนย์เลยนะครับหรือว่าครบ 6 เดือนปุ๊บเรียกรถเข้าศูนย์เลยนะครับอันนี้คือข้อดีรถคันนี้จะผ่านการพัฒนาศูนย์มาตลอดนะครับตลอดอายุสัญญาที่ผ่านมานะครับก็จะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหมื่นโลหมื่นโลนี่คือความน่าเชื่อถือความการันตีของตัวรถคันนี้นะครับเรียกว่าถือว่าคุ้มอะนะฮะไมล์ 89,000 โลแล้วคุณผู้ชมได้ตัวท็อปผ่อนอยู่ 6,700 คุ้มมากนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะครับอาชีพในกลุ่มข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับมีประกันสังคม ก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับขอแค่ว่าไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรอะไรมานะครับสามารถได้รับดอกเบี้ยพิเศษเลยในกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไป หรือเป็นอาชีพอื่นได้ดอกเบี้ยพิเศษไหมนะมีให้ไหมดอกเบี้ย2กว่าแบบนี้มีครับแต่มาคุยกันรายละเอียดเรื่องอาชีพนิดนึงนะเพราะว่าอาชีพแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่าค้าขายเอาค้าขายอะไรอ่ะขายของตลาดนัดหรือว่าขายแผงเล่หาบลอยอะไรก็แล้วแต่สามารถซื้อได้ทุกอาชีพ แต่ขอดูรายละเอียดกันนิดนึงมีเครดิตไหมไม่มีหรือว่าอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็ซื้อได้ทั่วราชอาณาจักรนะต่างจังหวัดออกได้นะครับมีบริการฝากใช้ถึงที่ เรามาดูรถกันดีกว่า 1.5 รุ่นไฮมีอะไรบ้างนะโครงสร้างคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งรับเข้ามาสดๆวันนี้เลย ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นยังน้ำยังไม่ได้โดนเลยสำหรับคันนี้นะครับมาจอดปุ๊บผมมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันก่อนเลยเพราะว่าดูก่อนเลือกก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น High ปี 19 คันนี้มาสดๆแบบนี้มีตรงไหนที่ต้องเก็บงานเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรายละเอียดรถที่จะต้องเก็บงานตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสภาพมันก็จะมาสดๆแบบนี้เลยนะครับเริ่มที่ด้านหน้าไฟหน้าครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี LED ลาย guiding ด้านบนนะครับที่ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้านล่างมี daytime running light ไฟตัดหมอกที่เป็น LED มีให้ครบถ้วนหมดเลยโคมไฟสวยใสใช้งานได้ทุกระบบนะครับส่วนที่จะต้องเก็บงานด้านหน้านะครับที่ผมมองเห็นเลยชัดๆเลยคือกันชนด้านหน้า กันชนด้านหน้าที่เป็นพลาสติกนะฮะมันจะมีในเรื่องของร่องรอยริ้วรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ที่ผมจะต้องเก็บงานจัดการให้ณตรงนี้นะครับก็แค่กันชนพลาสติกธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไอ้พวกนี้นะเป็นรอยขัดทรงขัดสีได้ฉวีวรรณหายห่วงนะครับเก็บความสะอาดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อยู่แล้วทั่วคันนะครับรอบคันต้องบอกแบบนี้นะครับเก็บงานให้รอบคันอยู่แล้วนะด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้เดิมๆมาเนี่ยเดี๋ยวผมท้ายคลิปผมเปิดให้ดูฝากระโปรงหัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ถูกขยับมาเลยยังไม่เคยเก็บงานอะไรมาเลยสำหรับคันนี้นะครับแต่เดี๋ยวมันจะต้องเก็บนะเนี่ยกันชนเนี่ยที่มีริ้วมีรอยเนี่ยผมจะต้องเก็บให้นะครับแก้มฝากระโปรงดูฝากระโปรงแล้วลักษณะ อาจจะต้องมีเก็บบ้างฝากระโปรงอาจจะต้องมีเก็บบ้างเพราะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะต้องเก็บงานส่วนขัดสีให้อยู่แล้วนะครับแก้มเดิมครับแก้มเดิมก็ล้างขัดสีปกติ นะแก้มเดิมไม่มีบุบไม่มีบุ่มอะไรก็ไม่ต้องไปเคาะทำสีอะไรมากมายนะครับก็ล้างขัดสีฉวีวรรณปกติทั่วไปรถสีขาวเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างจะดูแลยากนะครับการที่รถเปื้อนอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นรอยดำๆเลยเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือรอยเปื้อนเฉยๆเราล้างทำความสะอาดอะไรก็สวยใสปกติทั่วไปนะครับเนี่ยรอยคราบดำนะฮะล้างขัดสีนะครับลงน้ำยาขัดสีไปก็สวยใสได้เลยนะครับพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแก้มเดิมๆหลักๆเนี่ยที่จะให้คุณผู้ชมดูผ่านคลิปนี้ก็คือว่าให้ดูว่ารถเนี่ยมันมาเดิมๆเป็นยังไงมันไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะ ส่วนสภาพรถเนี่ยความเปื้อน สิ่งสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยผมต้องมาจัดการจัดแจงให้อยู่แล้วณจุดนี้นะครับก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไปตามตรงนะครับว่าสภาพเดิมๆเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นรถมันสวยๆทั้งหลายเนี่ยสภาพเดิมมันเป็นยังไงนะครับมันไม่ใช่แบบว่าชนบุบมาผมมาเคาะมาขายอะไรแบบนี้นะครับมันมาแค่นี้เองนะมีริ้วมีรอยตามการใช้งานปกติทั่วไปของรถยนต์มือสองแล้วเราก็มาเก็บงานเพิ่มเติมให้สปาเพิ่มเติมให้รถทุกคันก็จะสวยกลิ้งเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปที่ผมถ่ายให้ดูแค่นั้นเองนะครับแม็กครับนี่ตรงนี้มีรอยนิดนึงอ่ะกันชนจะต้องเก็บทั้งชิ้นอยู่แล้วนะฮะส่วนแม็กครับแม็กเดิมโรงงานนะครับริ้วรอยเหรอ มีบ้างนะมีตามขอบบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับส่วนเดิมๆเนื้อแม็กต่างๆยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA EBD มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับยางเป็น Firestone ครับยางใหม่เลยยางปี24นะครับยางใหม่ต้นปีเลยนะครับใช้งานได้ยาวๆคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วยางปี24นะครับตรงนี้ก็สบายๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะมีเปื้อนฝุ่นมาบ้างทั่วไปนะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับเบ้าโช้คเดิมๆครับเห็น mark สีโรงงานอยู่สีขาวตรงนี้ตรงกลางนะครับยังเห็นอยู่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆรอยซีเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะเพิ่มเติมคือเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้ก็สวยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเบอร์โทรหน้าคลิปผมเนี่ยโทรได้เลยนะครับ0855366287นะครับผมบิวผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาคุยในเรื่องของรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดต่างๆได้เลยที่ผมโดยตรงเบอร์โทรเนี่ยเป็นเบอร์โทรผมส่วนตัวเลยโทรติดผมโดยตรงไม่ต้องติดคนอื่นไม่ติดโอเปอเรเตอร์ไม่ติดแอดมินคนไหนนะครับติดผมคนเดียวโดยตรงนะครับกระจกด้านหน้าครับเดิมครับ ภาษีพรบมีให้ครบหมดเลยนี่ยาวจน68เลยเพิ่งจะต่อมาเดือนมิยอเองเดือนที่แล้วเองนะครับก็ยาวไปถึงปี68เลยนะครับอีกปีหนึ่งนะครับฟิล์มด้านหน้าเป็นลามิน่านะครับรถหน่วยงานเนี่ยเขาติดฟิล์มดีมาอยู่แล้วนะฟิล์มลามิน่าก็ถือว่าเป็น top grade ของฟิล์มเลยนะครับน่าจะเป็น 40-60 รอบคันนะครับประมาณนี้หน้า 40 รอบข้าง 60 อยู่ประมาณนี้นะครับดูจากความมืดทึบแล้วริ้วรอยประตูก็ล้างขัดสีปกติทั่วไปนะมีริ้วมีรอยให้ต้องเก็บเนี่ยล้างขัดสีอะไรได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรมานะครับมือเปิดเป็นโครเมียมครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะฮะเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ 399,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700 เท่านั้นนะครับภายในสวยเอี่ยมสภาพน้องๆป้ายแดงเบาะหนังทรงสปอร์ตดำแดงแบบนี้เบาะแน่นๆเลยคุณผู้ชมและดูเบาะคนขับ ไมล์ 89,000 เบาะคนขับเนี่ยถือว่าใช้งานได้ถูกต้องมากนะฮะสำหรับรถคันนี้ปกติเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเบาะคนขับเนี่ยมันจะยวบยวบเพราะอะไรฮะลงผิดวิธีนะครับลงไม่ได้ลงดีๆอ่ะคือนั่งทับไปเลยนะฮะมันก็จะสึกหรอไวถ้าอันเนี้ยผมดูจากลักษณะการใช้งานแล้วเนี่ยคนขับรถคันนี้ค่อนข้างจะดูแลรักษาดีแล้วก็เขาขึ้นลงเป็นเบาะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยเบาะหนังแน่นๆแบบนี้เลยนี่ผมมาแลกรับยังไม่ได้สปานะถือว่ามาสวยนะครับเบาะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับภายในงดงามสะอาดสะอ้านดีนะเนื้อบงเนื้อเบาะต่างๆไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยภายในคอนโซลต่างๆไม่มีรอยสติกเกอร์ แปะติดมานะครับกระจก ขออภัยกล้องมองหน้านะครับนี่กล้องบันทึกด้านหน้าของศูนย์โตโยต้าเลยมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ 5,000 กว่าบาทนะครับติดตั้งมาให้ครบถ้วนหมดเลยแอร์ออโต้จอทัชสกรีนครบถ้วนเลยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับไล่โครงสร้างให้ดูต่อหัวน็อตเสา B ครับหัวน็อตเสา B เดิมๆครับเพิ่มเติมก็คือฝุ่นเล็กน้อยที่ผมยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวผมล้างแล้วมันก็จะสวยนะครับถ้าใครรอดูตอนปรับสภาพเสร็จอาจจะไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะรอดูผมไม่ว่าอะไรนะไม่ว่าถ้าไม่รีบไม่ว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าสนใจรีบเพราะว่าตัว high ตัวท็อปสุดเนี่ยและไมล์แบบนี้นะครับเป็นสีขาวเนี่ยหายากนะต้องบอกแล้วราคา 399,000 เนี่ยมันไม่แพงนะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,700 นะครับรถเดิมๆแบบนี้นะครับหัวน็อตเสา B เดิมๆนะครับไม่เคยขยับนะฮะใครรอเนี่ยไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเกิดว่า มันยังไม่มีใครจองไปเนี่ยผมจะถ่ายซ้ำให้ดูอีกรอบนึงตอนมันปรับสภาพเสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดว่าติดจองไปก่อนแล้วผมคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูต้องบอกแบบนี้นะครับให้เห็นแค่ว่ามันไม่ได้ชนหนักอะไรมาแค่นี้ผมว่าน่าจะเคลียร์นะครับแผ่นเพจเดิมๆครับไม่ลอกไม่ถลอกอะไรปี19แท้ๆนะครับ ด้านล่างหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับทั้ง2ตัวนะด้านบนขยับออกมาดูตะเข็บเม็ดอาร์คประตูฝั่งนี้นะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงมาสวยๆเลย สวยๆแบบนี้นะครับ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 คุณผู้ชมได้ Vios 1.5 รุ่น High ปี 19 ไปใช้และรถสีขาวนะฮะไม่ได้หาง่ายๆถ้าคุณผู้ชมสังเกตในช่องผมอะ ในช่องผมนะส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงินซะหมดเลยนะครับส่วนใหญ่รถหน่วยงานจะเป็นสีบรอนซ์เงินวันนี้สีขาวเข้ามาแล้วใครที่หาอยู่อย่าพลาดนะครับบอกได้เลยว่าอย่าพลาดไม่ได้มีกันบ่อยๆตอนนี้ล่าสุดนะครับฝ่ายจัดซื้อผมแจ้งมาแล้วว่า Vios ตอนนี้หมดแล้วนะเขาแจ้งมานะหมดแล้วนะเป็นล็อตนี่จะไม่มีแล้วนะเพราะว่ารถหน่วยงานปลดมาครบแล้วนะครับรออีกทีรอยาวเลยอาจจะเจอบ้างปะปลายทีละคัน2คันอะไรแบบนี้นะครับรอคีบระบบโรงงานอะไรต่างๆมีให้เห็นนะครับนี่ เดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คลากยาวมาสวยๆนะครับใครพลาดคันนี้ไปอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะฮะถ้าใครสนใจต้องรีบโทรนะครับ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีเลยนะฮะตัวท็อปสุดแบบนี้สีขาวด้วยนะฮะถ้าสีบรอนซ์เงินเนี่ยก็มีให้เลือกนะครับแต่ถ้าสีขาวเนี่ยตอนนี้บอกตามตรงคันนี้คันสุดท้ายแล้วสีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่เพราะว่าที่เหลือเนี่ยขนาดไมล์150,000 160,000อ่ะ ยังมีคนซื้อนะครับคุณผู้ชมผมขายเกลี้ยงเลยนะขนาดไมล์150,000 160,000แล้วเป็นสีขาวนะขายเกลี้ยงเลยและคันนี้มาไมล์ 89,000 โลคุณผู้ชมครับอย่าได้พลาดเชียวนะครับใครหาอยู่ต้องรีบติดต่อนะครับหมดคันนี้ไปแล้วผมไม่รู้แล้วนะว่าต้องรอนานขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ติดต่อมาก่อนเถอะครับไม่เสียหายแน่นอนดูคลิปนี้ให้จบครับจะได้เห็นโครงสร้างสภาพรถเต็มๆนะเดี๋ยวมาดูต่อด้านหลังนะครับกุญแจรีโมทครับเป็นแบบ keyless นะนี่กุญแจ keyless แบบนี้นะครับกดฝาท้ายได้เปิด ก็จะเด้งขึ้นมานะเซ็นเซอร์หลังมีให้2จุดกันชนด้านหลังต้องเก็บนะฮะมีริ้วมีรอยล้างขัดสีเก็บงานปกติทั่วไปกันชนหลังพลาสติกทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่อื่นก็ไม่มีปัญหาฝากระโปรงครับ เดิมๆครับน็อตไม่เคยขยับเลย ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับเลยนอกจากเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับซีลด้านข้างฮะเล็บจิกเข้า นี่ เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับก็ปกติทั่วไปนะฝาเดิมๆนี่ฝั่งนี้น็อตไม่เคยขยับ นะครับมาดูคานหลัง นี่คานหลังนะครับ ไม่เคยโดนแกะโดนแงะใสๆแบบนี้หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแพนกล้องให้ดูชัดๆคุณผู้ชมจะได้สบายใจนะครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์ให้เหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคิดจะซื้อ Vios นะครับคิดถึง Vios คิดถึงผมบิวเพชรยนต์นะครับสังเกตดูในช่องได้ลองเลื่อนดูในช่องนะครับ Vios ในบริษัทเพชรยนต์ผมรวบรวมไว้ในช่องนี้หมดแล้วนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทุกคันที่ผมมารีวิวให้ดู นี่เดิมๆด้านหลัง สีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ แผ่น damp นะครับเม็ดอาร์คยาวๆทั้งหลังนะทั้งเส้นเลยนะฮะเดี๋ยวก็ล้างขัดสี ทำความสะอาดทั่วไปนะครับเพราะว่าอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวนะครับแผงตั้งท้ายเดิมๆครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนแผงตั้งท้ายเดิมๆแบบนี้เลยซีลสีขาวแบบนี้สวยๆนะงดงามนะคุณผู้ชมท้ายเดิมๆครับเปิดมาฝั่งนี้ฮะนี่ ท้ายเดิมๆครับเราคัดรถเกรด A ขายนะคุณผู้ชมรถพวกนี้รถหน่วยงานรถประมูลนะครับก็จะเกรดตัดแต่เกรด A มาเลยนะครับเราก็ประมูลแต่เกรด A มานะพวกเกรด C เกรด D เราจะไม่ขายอยู่แล้วพวกนี้คือในกลุ่มที่รถมีปัญหานะรถอาจจะมีตำหนิมาพูดตามตรงเลยนะครับเพชรยนต์เราจะไม่ซื้อแบบนี้เข้ามาขายอยู่แล้วสังเกตได้ง่ายครับราคาตลาดอยู่ประมาณนี้นะครับบางคันเนี่ยโฉมผมพูดเลยนะบางที่บางคันนะครับ 399,000 เนี่ยถูก เพราะอะไรฮะเพราะผมรู้ราคาเวลาซื้อบางทีประมูลกันเกินราคาซื้อนะบางทีเกิน 400,000 ด้วยนะครับราคาซื้อนะครับราคาซื้อบางทีเกิน 400,000 ด้วยแต่วันนี้เราขายอยู่ 399,000 คุณผู้ชมนะฮะและรถเดิมเกรด A แบบนี้นะครับรีบติดต่อมาคุณผู้ชมครับเพชรยนต์อยู่กรุงเทพนะมีนบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับเปิดมา25 ปีแล้วนะคุณผู้ชมก็สบายใจได้เลยนะครับกระจกหลังโตโยต้าทุกบานเลยนะครับเปิดมาด้านหลังดูต่อนะฮะรายละเอียด นี่รอยครีบระบบโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ยาวๆทั้งเส้นสวยนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับดูจากงานแล้วก็ต้องเก็บงานขัดสีทั่วไปนะไม่มีปัญหาอะไรไม่มีตำหนิใหญ่ๆต้องพูดแบบนี้ส่วนกันชนหน้าหลังที่มันจะต้องเก็บงานมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโดนรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆประมาณนี้ด้านหลังนะครับมาดูด้านหน้าต่อ ดูแล้วกับผมเป็นเพชรยนต์นะครับดูกันให้แบบละเอียดแบบนี้นะฮะดูให้เหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพราะว่าผมเข้าใจลูกค้าเนาะบางทีอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่มีเวลามาดูรถเองที่บริษัทนะครับก็สามารถดูผ่านคลิปได้เลยนะครับเห็นรายละเอียดชัดเจนแบบนี้ถ่ายทุกซอกทุกมุมให้ดูอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่ายังไม่ละเอียดไม่พออยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้นะครับติดต่อทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่เสียหายอะไรนะครับไม่ได้เสียเวลาอะไรขอแค่อยากได้รายละเอียดอะไรยังไงมาคุยกันได้ไม่ว่ากันนะครับนี่หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับไอ้พวกนี้ก็เทปกาวปกติทั่วไปเดี๋ยวผมต้องแกะออกอยู่แล้วรถมันมาแบบนี้ผมก็ถ่ายให้ดูแบบนี้ก่อนเลยนะครับ เรียกว่าบริสุทธิ์ใจดีกว่าคุณผู้ชมนะไม่มีอะไรจะต้องอายอ่ะนะฮะรถมือสองนะครับผมให้ดูว่าสภาพแรกรับเนี่ยมันเข้ามาแบบไหนนะคุณผู้ชมจะได้สบายใจกันว่าเฮ้ยรถเราที่เราเลือกเนี่ยที่เราดูเนี่ยมันชนมาหรือเปล่านะไอตอนที่มันมาสวยๆที่ผมถ่ายให้ดูมันปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันสวยขนาดนี้มันเคยมีอะไรมาหรือเปล่าอันเนี่ยสภาพเดิมๆแรกรับมีริ้วมีรอยตามธรรมชาติเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้มาหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนสติกเกอร์ลมยางที่ติดรถมาติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับ 330,000 ขออภัย 399,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน 5,700 ผมมองว่าคุ้มนะคุ้มนะครับระบบ traction control มีให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าระบบปุ่ม push start นะครับมีให้เรียบร้อยพวงมาลัยเป็น multifunction นะ3ก้านนะครับแบบนี้นะเอาโอเคเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถคุณผู้ชมแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูกันผมเปิดประตูไว้ด้วยจะได้ยินเสียงเครื่อง กดทีเดียวพอ ทีเดียวติดคุณผู้ชมนะครับเครื่องยนต์ฟิต 89,850 กิโลเมตร ผมตีให้ไมล์ 90,000 เอาผมตีให้ไมล์ 90,000 เอาเครื่องเสียงวิทยุใช้ได้ลองดู โอเคไหมคุณผู้ชม เครื่องทรงเครื่องเสียงดังกระหึ่มนะครับสำหรับ Vios รุ่น High ตัวท็อปสุด ราคาป้ายแดงเนี่ย 789,000 คุณผู้ชม วันนี้หั่นครึ่งครับ 399,000 และฟรีดาวน์คุณผู้ชมผ่อนอยู่ 6,700 ตอนเป็นป้ายแดงนะคุณผู้ชมต้องดาวน์แล้ว 10-20% ต้องมีนะครับสมัยนั้นนะ 20% ด้วยซ้ำนะครับการกลายเป็นว่าตอนป้ายแดงทำไมถึงออกมาน้อยรุ่น High และเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเพราะว่าป้ายแดงมันโคตรแพงเลยนะผมขออนุญาตพูดแบบตรงๆเลยคือตอนป้ายแดงเนี่ยจัดว่าแพงเลย 789,000 ตีว่า 800,000 น่ะ 800,000 นี่ขยับอีกหน่อยนึงซื้อเอาติดได้เลยนะครับมันก็เลยออกมาน้อย แต่วันนี้พอเป็นมือ2มันเป็นทางเลือกของเราแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบ Vios อยู่ชอบความอึดถึกทนของมันอยู่นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Air Auto เรียบร้อยครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 สปีดครับนี่หัวเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกนะหุ้มหนังมาให้แล้วก็ก้านเกียร์นะครับเป็นโครเมียมเกียร์เป็น CVT แบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยๆเลยคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้าภายในดำแดงโดดเด่นไม่เหมือนใครเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะฮะเรียกว่าแค่ขับข้างนอกเนี่ยยังไงก็รู้นะดูภายนอกเนี่ยรู้แน่นอนว่าเป็นตัวท็อปเพราะว่าล้อแม็กเนี่ยจัดองค์ทรงเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กขอบ 16 มันทำให้ fitment เนี่ยดูแบบหล่อมากนะสำหรับ Vios รุ่น High เดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมในเรื่องของฝากระโปรงด้านหน้ารายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันว่าเป็นยังไงนะครับสวยเดิมขนาดไหนที่ผมบอกว่าหัวน็อตไม่เคยขยับเนี่ยจริงไหมเดี๋ยวไปรับชมกันครับคุณผู้ชมครับไปฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi นะเครื่องยนต์โคตรอึดถึกทนเลยนะสำหรับ Toyota Vios ใครใช้งานอยู่รู้ดีนะครับใครดูถึงตอนนี้แล้วใช้งาน Vios อยู่ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยครับว่าทนขนาดไหนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ฝาขาว Duo VVTi ตัวนี้นะครับ108 แรงม้าครับ 1.5 ลิตร 1,500 ซีซีเบนซิน E85 ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ E85 หาเติมยากแล้วส่วนมากผมก็ยัด 95 อย่างเดียวเลยนะครับถนอมเครื่องด้วยนะสภาพห้องเครื่องครับไมล์ 89,000 โลห้องเครื่องครับนี่พวกรอย mark โรงงานสี mark โรงงานนะเหลืองๆขาวๆชมพูอะไรต่างๆยังอยู่ครบๆแบบนี้สภาพห้องเครื่องนอกจากที่ผมยังไม่ได้ล้างเนี่ยการที่ได้ดูแบบนี้เป็นข้อดีคุณผู้ชมดูแบบที่มันยังมีฝุ่นเนี่ยมันจะเห็นได้ง่ายว่ามันมีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมหรือเปล่าให้ดูกันชัดๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมล้างอัดฉีดปุ๊บมันจะมองไม่เห็นละมันจะเห็นแต่ความสะอาดและตอนนั้นดูกันตอนแบบนี้แหละเห็นชัดดีคุณผู้ชมนี่มีคราบไหมไม่มีเลยนะครับสี mark โรงงานอะไรต่างๆอยู่ครบถ้วนนะแพนให้ดู นะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็น นะเดี๋ยวล้างขัดสีล้างอัดฉีดปุ๊บ สวยเนียนกริบทีนี้ แจ่มเลยคุณผู้ชมแล้วดูเบ้าโช้คมาแน่นๆเลยคุณผู้ชมเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกรอยตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับนะไอ้รอยดำๆนี่คือรอยเปื้อนเดี๋ยวพอผมล้างขัดสีอัดฉีดแล้วจะเห็นชัดๆเลยว่าหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับอันนี้รอยเปื้อนเหลี่ยมหัวน็อตเนี่ยไม่เคยขยับมานะครับรอยเปื้อนอย่างเดียว เดิมๆพวกรอยฝุ่นนะครับข้างในเดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยบิ่นเลยตาปั๊มโตโยต้า เดิมๆแบบนี้ให้ดูสภาพแรกรับคุณผู้ชมนะต้องขออภัยด้วยที่บางทีมันอาจจะไม่สะอาดอะไรนะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูแบบนี้เห็นกันก่อนใครเพราะว่าถ้าไม่เห็นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาขายออนไลน์คุณผู้ชมเขาออนไลน์อยู่เนี่ยเขาไม่ได้เห็นรถหรอกเขาจองก่อนแล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมจะเสียดายโอกาสละเพราะว่าไมล์มันแค่ 89,000 โลแล้วได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับจะได้เห็นกันก่อนว่าสภาพรถแรกรับมันมาเป็นยังไงนะฮะมันจะต้องมีแบบอะไรสะกิดใจเราหรือเปล่านะครับอันนี้มาเดิมๆแบบนี้เลยใครหาอยู่รีบตัดสินใจนะครับ ผมรออยู่นะเบอร์โทรผมหน้าคลิปเลย 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับนี่ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับเหลืองๆแบบนี้แล้วของแท้เลยนะฮะ สติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าให้ดูนี่ เล็บจิกแบบนี้นะครับเป็นรอยเล็บทั่วไปเลยนะคุณผู้ชมความสะอาดสะอ้านนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ตรงนี้มันเป็นสภาพรถแรกรับที่ผมอยากถ่ายให้คุณผู้ชมดูว่า รถเนี่ยตอนเข้ามาเพชรยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีตำหนิติเตียนอะไรที่แบบว่าเอ้ยชนหนักมาหรือเปล่าบุบมาหรือเปล่าท้ายโดนหรือเปล่าหน้าหายหรือเปล่ามันมาสภาพแบบนี้คุณผู้ชมรถหน่วยงานเนี่ยมีประวัติศูนย์ให้ตรวจสอบนะครับ ประวัติศูนย์เนี่ยสามารถบ่งบอกได้ทุกอย่างว่าเอ้ยรถเราเดิมแท้ไม่แท้เล่มมีบ่งบอกได้หมดเลยว่ารถเราติดตรงติดแก๊สมาหรือเปล่าทุกอย่างมันมีหลักฐานและรถพวกนี้ผมตรวจสภาพรถให้274จุดนะครับขึ้นตรงโดยบริษัท เขาเรียกว่ารถดลใจนะฮะก็เป็นของธนาคารธนชาติโดยตรงเลยส่ง inspector หรือบริษัทด้านนอกเนี่ยมาตรฐานสากลเนี่ยมาตรวจสภาพรถให้เองนะครับตรงนี้เรียกว่าการันตีได้เลยนะในเรื่องของคุณภาพนะครับซื้อรถให้สบายใจคุณผู้ชมมาหาผมเถอะครับ Vios Yaris นะฮะ Vios มือ2นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของ Vios Yaris ทั้งหลายนะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับสามารถติดต่อได้เลย 085-536-6287 ผมบิวผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการไฟแนนซ์ได้ยินดีเลยเป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับสำหรับคันนี้สรุปให้อีกรอบหนึ่ง Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับ 399,000 เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 กับอีก 800 โลนะผมตีให้ไมล์ 90,000 เลยแล้วกันก็ยังน้อยอยู่ดีคุณผู้ชมกับรถปี 19 ไมล์ 90,000 นะครับกับราคา 399,000 และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,700 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% ใครสนใจสำหรับคันนี้รีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ